สวัสดียามเช้านะครับผม มาเก็บกับดักกุ้งกันนะครับผม ได้แต่ปลาซิวเลยนะครับผม มีปลาซิวเยอะ นะครับ มีแต่ปลาซิว บางอันก็ไม่ได้ อันนี้ครับ อันนี้ก็กุ้ง เดี๋ยวไปเก็บอันต่อไปนะครับผม เหลืออีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งนะครับ เดี๋ยววางอุปกรณ์ก่อน มีน้ำลอย ผมน่าจะได้ปลาซิวนะครับผม ปลาซิวลอย เดี๋ยววะ งูครับ อื้อหือ หมานแต่งูเลย อื้อหือ นี่จะเอาออกไงครับนี่ อื้อหือ ปลาซิวโดนงูล่อ ยับ นี่นะครับ ผลงานเมื่อกี้นะครับ จากที่เจองู นี่ไปเก็บแล้วนะครับ รอบแรกครับ ได้แต่ปลาซิวเลยนะครับผม ก็นะครับ มันหมาน สวัสดีครับ